โรงเรียนบ้านพระบาทนาหงส์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 2 บริหารงานโดย นายอดุลเดช สาริคาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพระบาทนาหงส์ นายสรายุทธ โพนธาตุ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพระบาทนาหงส์ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 336 คน ครูและบุคลากร 22 คน ทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ขอนำเสนอการเตรียมความพร้อมเพื่อรับการประเมินจากสำนักรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ดังนี้ 1. ด้านผู้เรียน เน้นการจัดการเรียนการสอนด้วยกระบวนการ Active Learning เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เข้าสู่การเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพในศตวรรษที่ 21 ส่งเสริมด้านพหุปัญญา และดูแลผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษ ระดับชั้นปฐมวัย เน้นผู้เรียนมีพัฒนาการตามหลักสูตร ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา โดยใช้กระบวนการ Active Learning ระดับชั้นประถมศึกษา เน้นให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาด้วยกระบวนการ Active Learning รวมทั้งปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทั้ง 8 ประการ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีสมรรถนะทั้ง 5 ด้าน การสื่อสาร การคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา ทักษะชีวิต และการใช้เทคโนโลยี มุ่งหวังให้ผู้เรียนเป็นคนดี และมีความรู้ มีความปลอดภัยตามนโยบาย เรียนดีมีความสุข 2. ด้านผู้บริหาร โรงเรียนบ้านพระบาทนาหงส์บริหารงานต่างๆโดยยึดหลักธรรมาภิบาล เน้นการกระจายอำนาจ และบริหารงานด้วยการมีส่วนร่วมทั้งบุคลากรภายในและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องภายนอก มีการวางแผนพัฒนาสถานศึกษา ให้ผู้เรียนมีความพึงพอใจ ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข เช่น สุขาดีมีความสุข Active Learning แสวงหางบประมาณภายนอกเพื่อพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน พัฒนาครู สร้างขวัญและกำลังใจของครูและบุคลากรรวมทั้งพัฒนาตนเอง สร้างเป้าหมายของสถานศึกษาให้มีความปลอดภัยและตอบสนองนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ 3. ด้านครูผู้สอน ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรในการพัฒนาวิชาชีพตนเอง และเข้ารับการอบรมพัฒนาอย่างน้อย 20 ชั่วโมงต่อปี สร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติราชการ ส่งเสริมให้ครูรักษาวินัยโดยยึดหลักการเป็นข้าราชการที่ดี ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรมีความก้าวหน้าในวิชาชีพ และเป็นครูมืออาชีพอย่างแท้จริง 4. ผลที่ได้รับจากการบริหารจัดการและการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านพระบาทนาหงส์ 1. รางวัลนักเรียนพระราชทาน ประจำปีพุทธศักราช 2565 โดยกระทรวงศึกษาธิการ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักกับดิฉันปาจารีสวนสินพงศ์ค่ะพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ มอบรางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา 2565 ณ ศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ออกรับพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนำนักเรียนนักศึกษาและผู้แทนสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา 2565 เข้ารับมอบรางวัลประเภทนักเรียนนักศึกษา ประกอบด้วยระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย ประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง การศึกษาวิชาชีพ และอุดมศึกษา โดยคัดเลือกนักเรียนนักศึกษาที่มีความประพฤติดี มีผลการเรียนดีเด่น จากสถานศึกษาทุกระดับทั่วประเทศ ในปีนี้มีผู้ได้รับรางวัลจำนวน 194 คน รางวัลประเภทสถานศึกษาประกอบด้วยระดับก่อนประถมศึกษา ประถมศึกษา มัธยมศึกษา อาชีวศึกษา และการศึกษาวิชาชีพ โดยคัดเลือกจากสถานศึกษาทุกระดับที่จัดการศึกษามีคุณภาพ ได้มาตรฐานดีเด่นของแต่ละปีการศึกษาทั่วประเทศ
2. รางวัลวัฒนธรรมวินิต ประจำปีพุทธศักราช 2567 โดยกระทรวงวัฒนธรรม
เด็กหญิงพลอยพัฒน์สาริคานจังหวัดหนองคาย นาย
3. รางวัลเด็กดีเด่น
จักและนำชื่อเสียง
เข้าพบนายกรัฐมนตรี
อันน่าภาคภูมิมาสู่ประเทศชาติ
เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ
นิดนึงอ้าวฮึบค่ะ
เป็นระยะเวลา 10 ปี
ฮึบฮึบฮึบ
ต่อเนื่องติดต่อกัน
มาเลยค่ะเด็กๆเยี่ยมมากอย่าให้ขาดตอนนะคะ
โดยกระทรวงศึกษาธิการ
ถ้าตัวเล็กอาจจะต้องก้าวเร็วนิดนึงนะคะ ค่ะ เด็กๆมาเลยนะคะ อย่าให้ขาดตอนนะคะ ตัวเล็กก้าวเร็วนิดนึงพี่ๆที่ตัวสูงนะคะดูน้องๆเด็กๆด้วยนะคะดูน้องๆที่อยู่ข้างๆเรานะคะบางทีเจอน้องๆนะคะไซส์ต่างกันมาอยู่ใกล้กันนี่นะคะ ดูแถวของตัวเองด้วยเด็กๆเดินออกมาเลยนะคะลุกเดินตามแถวออกมาเลยลูกด้วยความกระฉับกระเฉงค่ะ
เด็กๆเยาวชนณวันนี้ที่มารับรางวัลผมเชื่อว่ามีความเก่งนะครับถ้าท่าน และน้องๆเนี่ยมีความคิดที่อยากจะเป็นครูต่อ รัฐมนตรีคิดว่ามันจะเกิดประโยชน์ต่อการศึกษาของเรา
เห็นน้องๆ
มีตั้งแต่รุ่นเล็กๆเลยนะ
ตัวเล็กๆใช่
4. รางวัลดนตรีไทย 100% ประจำปีพุทธศักราช 2567 โดยกระทรวงวัฒนธรรม 5. รางวัลเด็กดีเด่นสภาสังคมสงเคราะห์
เด็กหญิงแพรวาสาริคารโรงเรียนบ้านพระบาทนาหงส์จังหวัดหนองคายเป็นผู้ที่มีภาวะความเป็นผู้นำ
ในพระบรมราชูปถัมภ์ ประจำปีพุทธศักราช 2566
มีความรับผิดชอบ ได้รับคัดเลือกให้เป็นประธานนักเรียนของโรงเรียน และเป็นประธานในกิจกรรมสภานักเรียน มีความสามารถในด้านการพูด ได้รับรางวัลไทยบุคคลแห่งชาติ Thai Awards ประจำปี 2565 สาขาเยาวชนตัวอย่างดีเด่น โดยสภาการนักข่าวไทย เด็กหญิงแพรวาสาริคาร
เด็กชายณ
ได้ปฏิบัติเป็นประจำดังนี้ค่ะ
6. รางวัลสภานักเรียนต้นแบบ
1. เข้าแถวรับสิ่งของตามลำดับก่อนหลัง 2. เคารพผู้ฟังและผู้พูด
7. รางวัลห้องสมุด 3D ต้นแบบ หนังสือดี บรรณารักษ์ดี บรรยากาศดี
1. ทำประวัติ 2. วินิจฉัยโรค 3. บำบัดโรค
8. รางวัลคลินิก 3R ต้นแบบ Reading Writing Arithmetic อ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น และรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม
ที่ท่านผู้บริหารโรงเรียน คณะครูตลอดจนผู้ปกครองที่รักและเคารพทุกท่านครับ ครับในวันพุธวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตนำเรื่องดีๆ อีกหนึ่งเรื่องที่ท่านรัฐมนตรีและท่านเลขานุการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้กรุณาลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมนะครับ การดำเนินงานโรงเรียนคุณภาพ ของสพปหนองคายเขต2และก็ของสพปบึงกาฬ เราก็ได้ไปเห็นนะครับในสิ่งที่โรงเรียนพระบาทนาหงส์ นะครับ ได้กรุณาได้ นำเสนอในเรื่องของการ ดำเนินการในใช้การจัดการเรียนการสอนที่เป็น Active Learning แล้วก็การจัดการเรียนการสอนที่ ส่งถึงยึดนักเรียนเป็นศูนย์กลาง และก็เป็นการแก้ไขปัญหาอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ หรือเรียกว่าคลินิก 3D ได้เห็นเป็นรูปธรรม และก็ สมควรได้รับการยกย่องและเป็นแบบอย่าง ก็ ตรงนี้ก็เป็นที่น่าชื่นชม ซึ่งท่านรัฐมนตรี เองท่านก็ได้ฝากคำชม และก็ถือกรุณาชมกับคุณครูในวันที่ไป เยี่ยมชมในวันนั้น และผมคิดว่าในโอกาสข้างหน้าก็อาจจะถือโอกาสเอาโรงเรียนนี้ เป็นโรงเรียนต้นแบบในการนำร่องแก้ไขปัญหาการอ่านออกเขียนได้ โดยรวมไปถึงการใช้การจัดการเรียนการสอน Active Learning ที่บูรณาการในหลาย ๆ วิชาเข้าไปด้วยกันนะครับ ซึ่งก็เห็นเป็นรูปธรรมค่อนข้างชัดเจน